หงส์แดงลิเวอร์พูลของเรายังคงทำผลงานบูไม่เลิกครับเพื่อนๆ หลังจากล่าสุดอุตส่าห์ขึ้นนำทางยุงทองลีดส์ยูไนเต็ดไปก่อนถึง2-0 แต่ท้ายที่สุดรักษาสกอร์เอาไว้ไม่ได้เสมอกลับออกมาจากถิ่นเอลแลนด์โรด3-3 เรียกได้ว่าในตอนนี้อนาคตของทางอาร์เนอร์สล็อตกำลังแขวนอยู่บนเส้นด้ายและมีโอกาสสูงมากที่เขาจะถูกปลดออกจากตำแหน่งในเร็ววันนี้ ทีนี้เราจะมาไล่เลียงถึงสิ่งและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันก่อนเลยครับ หลังจาก line up 11 ผู้เล่นตัวจริงของทีมเราก็เรียกได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงในหลายตำแหน่งทีเดียว ผู้รักษาประตูยังคงเป็นตัวของทางอาริสันเบเกอร์ลงเฝ้าเสาตามปกติ แนวรับ 4 คนคู่ปะกลังตัวกลางยังคงเป็นตัวของทางเวอร์กิลฟานไดจับคู่กับทางอิบราฮิมาโคนาเต้ในตำแหน่งแบ็กซ้ายเลือกใช้งานตัวของทางมิลอสเคอร์เคสลงสนามเป็นตัวจริง และอีกหนึ่งตำแหน่งที่น่าสนใจอย่างยิ่งก็คือผู้เล่นในตำแหน่งแบ็กขวาเมื่อเรามีการส่งตัวของทางครอนอร์แบดลีย์ออกสตาร์ทเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงแทนที่ของทางโจโกเมสที่ก่อนเกมเราเองก็มีรายงานข่าวออกมาแล้วว่าตัวของเขายังคงมีสภาพความฟิตที่ไม่เต็มร้อย แผงมิดฟิลด์ก็มีการส่งตัวของทางเคอร์ติสโจนลงสนามเป็นตัวจริงแทนที่ของทางอเล็กซิสแมคอาริสเตอร์ประสานงานร่วมกับในรายของทางไรอันกราเวนแบร์ แนวรุกปีกขวายังคงใช้ตัวของทางโดมินิกโซบอสไลน์ลงเล่นในตำแหน่งนี้ต่อเนื่องแล้วก็พักทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์เป็นเพียงแค่ตัวสำรองโดยมีทางฟลอเรียนเวียตเป็น playmaker อยู่ที่กลางสนามแต่ตำแหน่งปีกซ้ายเรียกได้ว่ายังไงเสียก็ไม่ยอมเปลี่ยนเขาออกเสียทีโคดี้กักโปยังคงได้เป็นตัวจริงแม้ในการแข่งขันนัดที่แล้วจะทำผลงานไม่เข้าตาและถูกเปลี่ยนตัวออกไปตั้งแต่ช่วงพักครึ่งเวลาก็ตาม ส่วนหน้าตัวเป้าครับมีการใช้งานตัวของทางฮูโกเอกิติเก้กลับมาเป็นตัวจริงแทนที่ของทางอเล็กซานเดอร์อิซัก เกมการแข่งขันนัดนี้ครับเพื่อนๆยิงกันสนั่นถึง 6 ลูกกันเลยทีเดียวโดยเป็นทางลิเวอร์พูลของเราได้ 3 ประตูโดยขึ้นนำไปก่อนถึง 2 ลูกจากทางฮูโกเอเกติเก้ในนาทีที่ 48 และ 50 ก่อนที่ทางฝั่งลีดส์ยูไนเต็ดก็เรียกได้ว่าจะมีฮึดตามตีเสมอได้จากลูกจุดโทษของทางโดมินิกคันเวิร์ตเลวินและอีก1ประตูจากทางอันตอนสตาช สุดท้ายลิเวอร์พูลของเรามาได้ประตูเพิ่มอีก1ลูกจากทางโดมินิกโซบอสไลน์แต่ก็ไม่เพียงพอครับมาเจอทีเด็ดในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ 90+5 ทางลีดส์ยูไนเต็ดมาเติมตามตีเสมอได้สำเร็จอีกครั้งหนึ่งจากทางทานากะทำให้ลงเอยด้วยผลเสมอกันไป3-3 แบ่งกันไปทีมละ1คะแนนเท่านั้น หากเรามาเจาะลึกเกี่ยวกับตารางคะแนนที่เกิดขึ้นก็จะเห็นได้ว่าทีมของเราขยับอันดับขึ้นมาเล็กน้อยครับหลังอยู่เพียงอันดับที่ 8 ของตาราง แล้วก็ยังมีคะแนนตามหลังจ่าฝูงอย่างทางอาร์เซนอลค่อนข้างจะไกลลิบกันเลยทีเดียวถึง 10 แต้ม แม้หากกระนั้นหากเราไปเจาะลึกเกี่ยวกับตัวเลขเชิงสถิติจากเกมการแข่งขันเมื่อคืนนี้ก็จะเห็นได้ว่าทางลิเวอร์พูลของเราครองบอลได้เหนือกว่าทางเจ้าบ้านที่ 54.7% เทียบกับทางฝั่งลีดส์ยูไนเต็ดที่ 45.3% การโอกาสยิงประตูทีมของเราก็มีมากกว่าครับถึง 16 ครั้งเทียบกับทางฝั่งของทางลีดส์ยูไนเต็ด 12 ครั้งและโอกาสการยิงเข้ากรอบก็ใกล้เคียงกันที่ 7 ครั้งต่อ 5 ครั้ง ดังนั้นเราจะเห็นได้เลยว่าอันที่จริงแล้วลูกเกมของเรานั้นก็ไม่ได้เหนือกว่าทางลีดส์ยูไนเต็ดมากมายเท่าไหร่นะจะขี่กันมากกว่าก็เพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นจึงเป็นเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมผลที่เสมอกัน3-3แบ่งกันไปทีมละ1แต้มนั้นจึงดูแล้วน่าจะสมเหตุสมผลจากเกมการแข่งขันที่เกิดขึ้นเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา แล้วหากเราไปเจาะลึกเกี่ยวกับรายละเอียดของการเล่นของเกมนี้ก็จะมีหนึ่งจังหวะที่เรียกได้ว่ากลายมาเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแฟนบอลที่สื่อสังคมออนไลน์ของเมืองนอกเมื่อมันมีการพุ่งเป้าไปที่ตัวของทางอิบราฮิมาโคนาเต้เซนเตอร์ฮาล์ฟทีมชาติฝรั่งเศสของเรา เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นราวนาทีที่ 70 ของการแข่งขันครับเพื่อนๆจากภาพดังกล่าวข้างต้นก็จะเห็นได้เลยว่าตัวของทางโคนาเต้มีการเข้าไปสกัดเรียกได้ว่ากวาดลงมาเลยซึ่งตอนแรกผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรแต่ทางทีมงาน VAR ก็มีการเรียกเขากลับไปดูภาพช้าในจังหวะนี้อีกครั้งหนึ่งซึ่งสุดท้ายแล้วจะมีการกลับคำตัดสินให้เป็นลูกจุดโทษกับทางฝั่งของทางทีมเจ้าบ้าน แล้วก็เป็นทางโดมินิก คัลเวิร์ตเลวินที่ลุกขึ้นมาสังหารลูกนี้ไม่พลาดกลายมาเป็นประตูตีตื้นให้กับทางลีดส์ยูไนเต็ดก่อนที่สุดท้ายแล้วพวกเขาจะขึ้นตามตีเสมอทีมของเราได้สำเร็จในที่สุด และจากผลการแข่งขันที่เกิดขึ้นมันจะมีอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจไม่แพ้กันเพราะนอกจากเสียงที่จะมีการวิพากษ์วิจารณ์ตัวของทางโคนาเต้แล้วอีกหนึ่งคนที่เราก็ได้เห็นกันแล้วว่าเขาหลุดออกจากตัวจริงของเราเป็นเกมที่3ติดต่อกันนั่นก็คือในรายของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์นั่นเอง แล้วประเด็นที่มันร้อนฉ่ามากกว่านั้นหากเพื่อนๆจำกันได้ก่อนเกมการแข่งขันเมื่อคืนนี้จะเริ่มต้นขึ้นมันก็มีรายงานข่าวออกมาอีกเช่นเดียวกันว่าในตอนนี้ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ระหว่างทางอาร์เนอร์สล็อตกับตัวของทางซาลาห์ณปัจจุบันนั้นจะไม่ค่อยสู้ดีนะจนถึงขั้นอาจจะเรียกได้ว่าแตกหักและทางซาลาห์จะไม่ยอมอยู่กับสโมสรต่อไปหากทางสล็อตยังคงทำหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมอยู่ นอกจากนี้ก็ยังมีรายงานข่าวถึงความสนใจจากบรรดาสโมสรในประเทศซาอุดิอาระเบียที่ซึ่งพวกเขาเองก็พร้อมที่จะจ่ายเงินค่าตัวให้กับทางลิเวอร์พูลของเราในการดึงตัวทางซาลาห์ไปค้าแข้งที่ตะวันออกกลางอยู่แล้วดังนั้นการที่เราได้เห็นตัวของทางซาลาห์หลุดจากทีมแล้วเมื่อวานนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้มีชื่อแค่เพียงตัว11ตัวจริงเท่านั้นแต่แม้ว่าจะมีรายชื่อเป็นตัวสำรองก็ไม่ได้ถูกส่งลงสนามเหมือนในเกมการแข่งขันกับทางเวสต์แฮมยูไนเต็ด นี่จึงจะเป็นอีกหนึ่งจุดที่หลายๆฝ่ายก็มองเลยว่ามันอาจจะเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาไม่ว่าอาจจะเป็นตัวของทางซาร่าที่ย้ายออกไปหรือแม้กระทั่งตัวของทางสล็อตอาจจะต้องไปก่อนเขาหรือไม่อย่างไรกัน อีกหนึ่งคนที่ก็ไม่ได้ลงสนามในการแข่งขันเมื่อคืนนี้อีกเช่นเดียวกันแต่กรณีนี้จะแตกต่างกับตัวของทางซาร่าอย่างสิ้นเชิงก็คือในรายของทางเฟเดริโก เคียซ่าปีกทีมชาติอิตาลีของเรานั่นเอง เพราะในการแข่งขันนัดที่แล้วหากเพื่อนๆจำกันได้ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บทีมของเราเกือบจะเสียประตูจากการหลุดเดี่ยวเข้าไปของทางฝั่งผู้เล่นของทางซันเดอร์แลนด์แต่มันก็เป็นตัวของทางเคียซ่าที่เรียกได้ว่าวิ่ง100 เมตรวิ่งกันแบบตีนแตกเลยครับเพื่อนๆตามมาสกัดบอลก่อนที่มันจะผ่านข้ามเส้นประตูของเราไปเรียกได้ว่าเซฟหน้าไม่ให้ทางลิเวอร์พูลของเราพ่ายแพ้คาบ้านให้กับทางแมวดำแต่แม้กระนั้นแม้ว่าเจ้าตัวจะแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจและความขยันความทุ่มเทเกินร้อยของเขาแต่มันก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะใจของทางอาร์เนอร์สล็อตได้และเมื่อคืนนี้ก็เป็นอีกนัดที่เขาไม่มีรายชื่อเป็นตัวจริงแล้วก็ไม่ได้ลงสนามในฐานะตัวสำรองด้วยซ้ำไปเรียกได้ว่าต้องนั่งเหงาๆอยู่บนม้านั่งสำรองจึงไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมใครหลายๆคนมีการพูดกันเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าทางสล็อตไม่ได้มีอะไรมากเลยครับเพื่อนๆเขาก็แค่ไม่ชอบตัวของทางเคียซ่าเท่านั้น ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆเมื่อพูดถึงคนที่ตัวของทางสล็อตไม่ชื่นชอบกันไปแล้วคราวนี้เราจะมาดูคนที่เรียกได้ว่าเป็นลูกรักเป็นคนที่ถือตัวช้างกันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางโคดี้กักโปที่เจ้าตัวไม่ว่าจะอย่างไรเสียก็จะยึดตำแหน่งตัวจริงได้ลงเล่นอยู่ร่ำไปแล้วเมื่อคืนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งนัดที่ผลงานของเขาเรียกได้ว่าเข้าขั้นห่วยแตกเลยครับเพื่อนๆตลอดเกมที่เขาลงเล่นนั้น83นาทีเจ้าตัวไม่สามารถจะทำประตูไม่มีแอสซิสต์การเลี้ยงผ่านคู่แข่งไม่สำเร็จเลยแม้แต่ครั้งเดียวการครอสบอลของเขาทั้งหมด6ครั้งไม่เข้าเป้าเลยแม้แต่ครั้งเดียวเรียกได้ว่า 0% กันเลยทีเดียวและจุดที่น่าตั้งข้อสังเกตก็คือตัวของทางกักโปนั้นมีการเสียบอลไปมากถึง13ครั้ง ซึ่งจากสถิติดังกล่าวข้างต้นก็จะเห็นได้เลยว่าอันที่จริงแล้วตัวของทางกักโปไม่สมควรจะได้ลงเล่นอีกต่อไปแล้วแต่สาเหตุหรือเหตุผลกลใดกันที่ทำให้เขายังได้ลงเล่นต่อเนื่องแบบนี้และสุดท้ายคนที่ต้องรับผิดชอบเรื่องนี้ไปแบบเต็มๆมันก็คือตัวของทางสล็อตนั่นแหละ ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆเมื่อพูดถึงคนที่ทำผลงานได้ไม่ค่อยจะสู้ดีนักกันไปแล้วคราวนี้เรามาดูคนที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในการแข่งขันเมื่อคืนนี้กันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางฮูโกเอกิติเก้อย่างที่ได้บอกไปแล้วว่าเจ้าตัวสามารถทำถึง2ประตูให้ทีมของเราอุตส่าห์ขึ้นนำไปก่อนถึง2ลูกแต่ท้ายที่สุดทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตก็ไม่สามารถรักษาสกอร์ดังกล่าวข้างต้นเรียกได้ว่าทำ3คะแนนหลุดมือไปอย่างน่าเสียดายทำ2แต้มหล่นทิ้งกลางทางเก็บมาได้เพียงแค่1คะแนนเท่านั้น อย่างไรก็ตามเราก็ได้เห็นกันมาแล้วว่าตัวของทางเอกิติเก้นั้นสามารถทำ2ประตูในช่วงเวลาห่างกันเพียงแค่นิดเดียวเกิดขึ้นในช่วง5นาทีแรกของการแข่งขันครึ่งเวลาหลังและนั่นก็สร้างสถิติใหม่ให้เกิดขึ้น เมื่อตามการรายงานข่าวจากทางออปตาที่มีการเก็บสถิติด้านฟุตบอลอย่างละเอียดละออก็ชี้ชัดเลยว่าตัวของทางเอกิติเก้นั้นได้กลายมาเป็นนักเตะคนแรกที่ยิงได้2ประตูในช่วง5นาทีแรกของการแข่งขันครึ่งเวลาหลังในเกมพรีเมียร์ลีกซึ่งก่อนหน้านี้คนสุดท้ายที่ทำได้ก็ต้องย้อนกลับไปในรายของทางราฮีมสเตอร์ลิงอดีตปีกทีมชาติอังกฤษสมัยที่เจ้าตัวยังลงเล่นให้กับทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ตั้งแต่เมื่อเดือนมีนาคมของปี 2019 หรือกว่า 6 ปีมาแล้วนั่นเอง แล้วสำหรับในรายของทางเอกิติเก้หากเราไปดูตัวเลขเจาะลึกในเชิงสถิติก็จะเห็นได้เลยว่าเขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นมากที่สุดให้กับทีมของเราในการแข่งขันเมื่อคืนนี้อย่างแท้จริง เจ้าตัวได้มีโอกาสสัมผัสบอลไปทั้งสิ้น 37 ครั้งในเกมกับทางลีดส์ยูไนเต็ดแล้วมันเป็นการสัมผัสบอลในกรอบเขตโทษของคู่แข่งไปถึง 8 ครั้งด้วยกัน มีโอกาสสับไกยิง 5 ครั้งและ 3 ครั้งจากจำนวนดังกล่าวมีเป็นการยิงเข้ากรอบโดย 2 ลูกจากจำนวนนั้นก็แปรเปลี่ยนกลายมาเป็นประตูให้กับทีมของเราได้ เขายังสามารถที่จะแย่งบอลกลับมาจากคู่แข่งได้ 3 ครั้ง Successful ในการเข้า take on 3 ครั้งและสุดท้ายก็แปรเปลี่ยนมาเป็น 2 ประตูอย่างที่ได้บอกไปแล้ว ซึ่งจากผลงานนี้ก็เป็นเครื่องสะท้อนให้เห็นเลยว่าหากวัดเกี่ยวกับเรื่องตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าของทีมเราณปัจจุบันซึ่งมีในรายของทางเอกิติเก้กับทางอเล็กซานเดอร์อิซักอีกหนึ่งนักเตะที่เป็นค่าตัวสถิติของสโมสรเราแต่ผลงานของพวกเขาทั้งสองคนในตอนนี้เรียกได้ว่าเทียบกันไม่ได้เลยหากจำเป็นจะต้องเลือกใครลงสนามก่อนมันก็คงจะต้องเป็นตัวของทางเอกิติเก้หากทางอาร์เนอร์สล็อตจะมองเฉพาะเรื่องของผลงานที่เกิดขึ้นภายในสนามไม่ได้ไปมองในแง่ของค่าตัวแต่อย่างใด ทีนี้เราจะมาดูอีกหนึ่งคนครับเพื่อนๆที่ก็เรียกได้ว่าทำผลงานได้อย่างโดดเด่นไม่แพ้กันนั่นก็คือในรายของทางโดมินิกโซบอสไลที่ซึ่งเจ้าตัวก็อุตส่าห์ทำประตูขึ้นนำให้กับทีมของเราอีกครั้งในช่วงท้ายเกมแต่สุดท้ายเรากลับไม่สามารถที่จะรักษาสกอร์เอาไว้ได้ แม้กระนั้นจากประตูที่ตัวของทางโซโบทำได้ก็ทำให้เขาสร้างสถิติกลายมาเป็นนักเตะที่มีส่วนร่วมกับการทำประตูให้กับทีมของเรามากที่สุดในการแข่งขันฤดูกาลนี้ถึง 9 ลูกนับรวมทั้งการทำประตูและการทำแอสซิสต์ แล้วหากเรามาดูตัวเลขในเชิงสถิตินับเฉพาะในการแข่งขันเมื่อคืนนี้ตัวของทางโซโบเองก็แย่งบอลกลับมาได้ถึง 5 ครั้งสามารถสร้างสรรค์โอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ 4 ครั้งเอาชนะในการดวลกับคู่แข่งได้ 4 ครั้งเช่นเดียวกันได้บอลในกรอบเขตโทษของคู่แข่ง 2 ครั้งเข้าแท็กเคิลไป 2 ครั้งได้โอกาสยิง 2 ครั้งและแปรเปลี่ยนมาเป็นได้ 1 ประตู ดังนั้นหากจะพูดกันว่าใครคือนักเตะที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากที่สุดให้กับทีมของเราในการแข่งขันฤดูกาลนี้ ก็ต้องยกนิ้วให้เลยว่าในตอนนี้มันไม่มีใครเลยที่สามารถจะเทียบกับตัวของทางโซโบได้อีกแล้ว เรียกได้ว่ากลายมาเป็นเดอะแบกประจำทีมของเรา จนหลายๆคนพูดเลยด้วยซ้ำไปว่าทีมของเราเองนั่นแหละที่ไม่คู่ควรกับผลงานของทางโซบอสไลในการแข่งขันฤดูกาลนี้ ทีนี้เราจะมาดูเรื่องราวที่มีการพุ่งเป้าไปที่ตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตเองกันบ้าง หลังจากเพจอย่างทาง Living Liverpool ที่พวกเขาก็เกาะติดข่าวสารของสโมสรเราก็เรียกได้ว่าเป็นตัวแทนหมู่บ้านในการออกมาพูดแทนใจของบรรดาเดอะคอปทั้งหลาย จากผลงานที่เรียกได้ว่าน่าหดหู่เสียเหลือเกิน แม้กระทั่งทางลีดส์ยูไนเต็ดเองเราก็ไม่สามารถที่จะคว้าชัยชนะมาครองได้ โดยพวกเขาแสดงความคิดเห็นเป็นข้อๆตามลำดับดังต่อไปนี้เลยครับ มันน่าอับอายมากสำหรับเราตั้งแต่เกมการแข่งขันกับทาง Nottingham Forest และ PSV Eindhoven ที่แพ้คาถิ่นแอนฟิลด์ไป นั่นทำให้เราไม่สามารถจะคว้าชัยชนะได้เลยในช่วง 8 จาก 10 เกมหลังสุดในการแข่งขันเวทีพรีเมียร์ลีก ตัวของทางโมซาลาห์ไม่มีโอกาสแม้กระทั่งการลงมาวิ่งวอร์มอัพ บางทีมันอาจจะเป็นการส่งสัญญาณบางอย่างถึงความแตกหักในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างตัวของทางนักเตะกับทางอาร์เนอร์สล็อต เฟเดริโก เคียซาเองก็เป็นคนเซฟงานให้กับทางสล็อตในเกมการแข่งขันเมื่อวันพุธที่ผ่านมาด้วยซ้ำไป แต่เขากลับได้ลงสนาม0 นาทีครับเพื่อนๆในเกมเมื่อคืนนี้ หรือพูดง่ายๆก็คือไม่ได้ถูกส่งลงเล่น นอกจากนี้สไตล์การเล่นของทีมเราณปัจจุบันก็เรียกได้ว่าไม่ชัดเจนขาดความมีตัวตน นับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ในปี 2025 เป็นต้นมา ทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับทีมของเราก็เรียกได้ว่าเลวร้ายลงไปทั้งหมด มีการจ่ายเงินค่าตัวในการซื้อนักเตะใหม่ไปถึง 500 ล้านปอนด์ แต่มันกลับมองไม่เห็นเลยว่าพวกเขาจะมีแนวทางในการใช้นักเตะเหล่านั้นที่ถูกซื้อมาอย่างไร ยังมีการให้ตัวของทางกักโปลงเล่นเป็นตัวจริง เคยเล่นตัวจริงแบบไหน ปัจจุบันก็ยังเป็นเช่นนั้น และเชื่อว่าอนาคตก็จะยังคงเป็นแบบนี้ต่อไป เรียกได้ว่าทำแล้วทำอยู่ทำต่อ นอกจากนี้เขาก็ได้ยังกลายเป็นนักเตะตัวหลักที่จำเป็นต้องได้บอลทุกลูกต้องการส่งไปที่ตัวของเขา มันน่าจะเป็นการสั่งสอนอะไรมาบางอย่าง หรือเป็นการสั่งการจากตัวของทางสล็อตจึงไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจว่าทำไมจึงมีการนินทาว่านี่แหละคือนักเตะที่ถือตัวช้างอย่างแท้จริง ดังนั้นครับเพื่อนๆทาง Living Liverpool ก็มีการเขียนบทสรุปเอาไว้สั้นๆแต่ได้ใจความหนึ่งประโยคเลยว่าพอแล้วก็คือพอแล้วครับถึงเวลาที่ทางอาร์เนอร์สล็อตจะต้องไปแล้วขอขอบคุณสำหรับการคว้าแชมป์ลีกมาให้แต่ในตอนนี้มันถึงเวลาที่คุณจะต้องไปได้แล้ว ทีนี้เรามาดูอีกหนึ่งเพจครับก็เป็นการตอกย้ำในเรื่องดังกล่าวข้างต้นซึ่งทาง Living Liverpool เองก็มีการโพสต์ภาพตอนช่วงท้ายเกมกับตัวของทางสล็อตที่เขาก้มหน้าเหมือนจะยอมรับความผิดเหมือนจะยอมรับชะตากรรมของตัวเอง เพราะหากเราจำกันได้ครับก่อนหน้านี้ทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปก็มีการขีดเส้นตายแล้วว่าในการเจอกับทางลีดส์ยูไนเต็ดนั้นทีมของเราต้องลงเอยด้วยชัยชนะสถานเดียวหาไม่แล้วมันจะมีการเรียกประชุมฉุกเฉินเพื่อหารือเกี่ยวข้องกับอนาคตของทางสล็อตซึ่งก็คาดว่าภายในช่วงไม่กี่วันข้างหน้านี้น่าจะมีคำสั่งและผลการประชุมออกมาว่าสรุปแล้วเราจะมีการสั่งปลดเขาออกจากตำแหน่งเลยหรือไม่ แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ